ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ สายน้ำ ก่อให้เกิดชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง ที่ดำเนินชีวิตในวิถีแห่งเกษตรกรรม เช่นเดียวกับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สะป๊อก ในพื้นที่อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโครงการหลวงหนึ่งใน เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง ที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ผนึกกำลังกับกรมป่าไม้ สนับสนุนให้ประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่ได้เข้าถึงการใช้พลังงานสะอาด เพื่อสร้างความรู้ด้านการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ควบคู่ไปกับการสร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่สะป๊อก เป็นโครงการหลวงที่ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยมีจุดประสงค์เพื่อต้องการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนในพื้นที่
ในยุคก่อนๆเนี่ยทางที่นี่จะเป็นชนเผ่าปกาเกอะญอจะมีโครงการหลวงเขาก็จะเหมือนกับหาของป่าล่าสัตว์แผ้วถางป่าปลูกข้าวไร่ต่างๆซึ่งซึ่งตามวิถีชีวิตของเขา
โครงการหลวงแห่งนี้มีการทำวิจัยพืชเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ โดยมีการดำเนินงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เน้นไปที่เกษตรกรรมระบบอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมี และอบรมเรื่องเทคโนโลยีการเพิ่มผลผลิต รวมถึงการใช้พลังงานสะอาด เพื่อตอบสนองงานด้านการอนุรักษ์พลังงาน ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ได้ส่งเสริมให้ชุมชนใช้พลังงานทดแทน เข้ามาจัดการในระบบการผลิตเพื่อสร้างความยั่งยืนด้านพลังงาน โดยได้รับความร่วมมือจากกรมป่าไม้ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแม่สะป๊อก
ก็เป็นโครงการที่ทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานเนี่ยให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะช่วยนะครับโดยเฉพาะเป็นโครงการหลวงนะครับโครงการในพื้นที่พระราชดำริโครงการนี้ก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้เข้าถึงพลังงานนะครับได้มีไฟฟ้านะครับทั้งลักษณะของไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับพี่น้องเนี่ยสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับสร้างงานสร้างรายได้นะครับเพิ่มคุณภาพของผลิตภัณฑ์
ในกรณีของโครงการหลวงแม่สะป๊อกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ทางพอพนะครับพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเข้ามาช่วยนะครับในการสนับสนุนให้ชาวบ้านที่อยู่รอบโครงการหลวงมีการใช้พลังงานที่สะอาดขึ้นลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในพื้นที่นะครับทางกรมป่าไม้เองนะครับเราก็มีส่วนร่วมคือพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับซึ่งอยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้ซึ่งเราก็ได้อนุญาตนะครับพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ สองห้าศูนย์เจ็ด ให้ทางโครงการหลวงได้ทำกิจกรรมภายในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เทคโนโลยีที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน เป็นรูปแบบของพลังงานสะอาดที่เหมาะสมกับพื้นที่เกษตรกรรม เช่น ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่จ่ายไฟเข้าห้องเย็นสำหรับเก็บผลิตผลทางการเกษตรให้สดใหม่อยู่เสมอ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ที่สามารถสูบน้ำจากแหล่งน้ำส่งมายังพื้นที่เพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์โดม ที่ใช้สำหรับผลผลิตประเภทถนอมอาหาร และระบบผลิตก๊าซชีวภาพเตาชีวมวลเป็นต้น
ทุกครั้งเนี่ยเขาจะมีหม้อมิเตอร์ไฟใช่ไหมครับค่าไฟต่อเดือนต่อวันอะไรตอนนั้นแต่สมมติถ้าเราคิดว่าใช้พลังงานสะอาดแล้วที่ที่เรามีอยู่แล้วก็สามารถอย่างน้อยลดได้สัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าก็เป็นการลดต้นทุนการลดต้นทุนไม่ได้ลดต้นทุนเพื่อให้โครงการหลวงนะครับแต่ลดต้นทุนให้เกษตรกร
นับเป็นอีกหนึ่งโครงการส่งเสริมการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างประโยชน์แก่ชุมชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งพอพอจะเดินหน้าสนับสนุน ส่งเสริมแนวคิดการพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานในอีกหลายแห่ง เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศไทยสืบไป